ก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปเอาบักนัดก่อนครับผม
เดี๋ยวนัดต่ออีกบ่ครับ
ครับ ไปเบิ่งสีดอขุนเงินถ่าเลยครับผม
โอ้ ครับผม ครับผม นี่ก็สีดอขุนเงินครับผม คือเก่าแหละครับ พอมาพ้อกันยามใดก็จำกันได้คือเก่าครับผม ทักทายกันแบบเก่าครับ สีดอขุนเงินของเฮานะครับ ตอนนี้ก็ควาญรักเพิ่นก็ไปเอาสับปะรดอยู่ครับ เพื่อมาให้เป็นการเปลี่ยนอาหารไปนำครับ หลังจากที่มีหญ้าให้แล้วก็สิเป็นสับปะรดนำครับ เพื่อผสมผสานกันไป เพราะว่าต้องกินหมดคืนครับ พู้นนะครับผม ดีใจบ่ขุนเงินเอ้ย มาพ้อกัน โดนๆ มาพ้อกันเนาะ โอ้ย ครับผม นี่แหละครับ เอกลักษณ์ของเขาล่ะ สีดอขุนเงินครับ <laughs> ได้ยินเสียงบ่ได้เลย อ่ะ ครับเบิ่งเร็ว ครับเบิ่ง พู้น โอ้ย ครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศดีครับพี่น้องครับ บ่ฮ้อนครับ เพราะว่าช่วงประมาณ 4 โมงแลงครับ ก็มีฝนตกลงมาโปรยปรายครับ เล็กน้อยครับ เฮ็ดให้อากาศก็บ่ฮ้อนครับมื้อนี้ครับ ถือว่าเย็นสบายครับ ต่อจากนี้หลังอีกจักหน่อยก็คงสิลงน้ำกันนะครับ อาบน้ำอาบท่ากันนะพี่น้องครับ ก็เป็นกิจวัตรประจำวันของเฮานะครับ ทีมงานช้างของเฮา แม่นหยังล่ะขุนเงิน ถามหยังกันน้อบัดนี้น้อ ครับ ช้างวัยรุ่นครับ ธรรมดาครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับผม กำลังหนุ่มครับ ก็ถือว่าวัยคะนองคะนองนะครับผม ถ้าเป็นเอิ้นแบบภาษาคนเฮานะครับ นี่แหละครับผม คนรักก็ได้นำสับปะรดมาให้ช้างนี่ครับ รดทั้งหญ้าครับ ใกล้จะได้เวลาลงน้ำแล้วบ่ควรรัก
ครับ เดี๋ยวลงเดือนนี้แหละครับผม
ลงนี่แล้วเป็นบ่ครับ
ครับ
อ๋อ
ผมก็สีเฝ้าเอาลงเลยก็สีไปเฮ็ดภารกิจครับ
นี่คือสถานที่นอนครับ ของขุนเงินครับผม คนรักเพิ่นก็ได้
โอ้
จัดการความสะอาดเรียบร้อยครับ
สงสัยสิแตกหัวครับ
ไปยังล่ะ
พี่น้อง
ไปยังล่ะ
หัวแตกแล้ววะครับ
<laughs>
โอ้
เป็นเสียนน้ำบ่
นมงัวอุ้มนมงัวพี่น้องนี่เห็นบ่เลยครับ
โอ้อุ้มน้ำงัวเนาะ พี่น้องรู้จักอยู่บ้านนะครับพี่น้องอุ้มน้ำงัวบ้านเฮาเอิ้น
ครับ
ที่ต้นที่เป็น
น้ำตาแตกเลย
หน่วยประมาณที่มีน้ำออกมาพอประมาณนี้ครับ กูรักเสือลงใส่น้ำไทยนี่
ลงนี้แหละครับใกล้ๆ
ลงนี่เลย
ครับ
อ๋อ ครับพี่น้องครับบัดนี้ก็มาเบิ่ง ได้เวลาครับ ที่ ขุนเงินเฮาสิลงอาบน้ำแล้วครับ ครับ คนรักเพิ่นก็ได้ขึ้นสีดอขุนเงินครับ เพื่อที่ พาไปเล่นน้ำครับพี่น้องครับบัดนี้ครับ
เออละ เออ เอออะไร ว้าย ลีลาครับลีลา เออละ
ไม่อยากไปบ่ขุนเงิน
เล่นครับเล่นหลายกว่า
โอ้ เป็นค่าเรียนหลายกว่าเนาะ ต้องแม่นย่านหนาวบ่ประกาศลงน้ำเนี่ยขุนเงิน
ลีลาเพิ่นหลายครับ
เวลาเพิ่นเนาะ
เออ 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 ส้มสีหาวครับ ส้มคือสีหาวนี่แหละ
อากาศเย็นครับพี่น้อง
เออ
ที่อากาศเย็นถือฝนตกแน่ครับ
นี่ครับส้มสีหาวครับ
พูนครับทาเพิ่นครับ
สีหาวครับ
โจ้สกินโชว์ลีลาขั้นเทพของเขาแหละครับผม
เออ โอ้ยพี่น้องลีลาครับครับเออ
ลีลาพระเจ้าของเนาะขุนเงินเนาะ
ครับ เออละ
พุ่นพี่น้อง
พูดครับ
โอ้ยแล้วบัดนี้เนาะ
โอ้ยว่าอยากอายบ้านอยากอายเมียเพิ่นบ่
ครับผม เป็นครับโดนๆจะพอเลยครับนี่บรรยากาศของขุนเงินครับ หาบางอย่างได้พี่น้อง
ไปลาไป เพิ่นสิขอโอกาสเล่นก่อนครับเฮ้ยลุก
เอา ขอเล่นกันมาสั่นครับ
นี่ครับ
คนรักไว้ก็จัดให้ครับเอาอยากเล่นมาสั่น อยากเล่นจัดให้ครับ
ถึงเวลาซื่อๆแล้วครับเขาเลย
<laughs> นาน
ถึงเวลาเขาหลายครับ
<laughs>
เฮ้ย ไปลาไปลุกขึ้นโอ้ย ไปลาไป
ยังไม่อยากไปครับผม
ไป ลาลุกขึ้นไปเร็วเฮ้ย
เอา
โอ
ครับพี่น้อง้
ยหล่มซะเนาะโอ้
ท่าไหมครับพี่น้องท่าไหม อันนี้ก็ท่าอย่างน้อยเราก็รักกันหน่อย <laughs> โอ้ครับพี่น้อง
เล่นครับคนเล่นครับ ไปไปลาไป โอ้ย ไปลาไปลุกขึ้นแล้ว
ลีลาครับผม
ลุกขึ้นละลุกขึ้น ลุกขึ้นไป
ครับเป็นจังซี่ประจำบอกคนหลักคือแล้วแต่อันสถานการณ์ของเขา
แล้วแต่ครับ
โอ้แล้วแต่บางลีลาของเขาเนาะ
แม่นครับ
โอ้แล้วแต่มือท่านพี่น้องเอ้ยครับ
ส่งอันมือใดอยากเล่นกับสิเป็นจังซี่แหละครับ ไปละไป คือลุก
บ่อยากไปพี่น้องบัดนี้ ครับผม อยากเดี๋ยวนี้คือเก่าว่าซั่น หนาวบ่เฮิมอยากลงน้ำบ่ ไปแล้วครับ ย่างลงน้ำแล้วครับผม ครับ ก็กินน้ำสักก่อนครับ กินน้ำแล้วก็สิมุดน้ำครับพี่น้องอาบน้ำ น้ำเย็นๆครับผม บรรยากาศดีๆครับอยู่ที่ฝั่งมูลครับผม มื้อนี้มาลงผู้เดียวครับขุนเงิน มื้อนี้บ่ได้ไปนำหมู่ครับมื้อนี้
ไปเฮ้ย
หมู่เพิ่นก็ลงพูนครับผมอีกฝั่งหนึ่ง
ลาไป เฮ้ย
เอาแค่นี้บ่ขุนเงิน หนาวเนาะว่าซั่น เดี๋ยวดนบ่ได้ครับ ย่านหนาวว่าซั่น โอ้ หาวครับพี่น้อง หาวครับ มื้อนี้ถืกบรรยากาศ ถืกฝนครับ เลยหาวเลยมื้อนี้ครับพี่น้อง ครับผม ก่อนจากกันมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายครับผมเด้อ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องพลายชัยมงคลของเฮานำเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับผม เอาไว้มื้อหน้าพ้อกันอีกคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ